มึงใจกูขึ้นเพลงยังมึงกูแต่งตัวมึงบ่เต้นมาเต้นมึงเห็นกูเต้นเพลงไหนก็แล้วแต่เพิ่นมามึงก็บอกมามึงสิแล้วแต่กูเฮ็ดหยังมึงก็เขียนสคริปต์ลงกูเต้นเพลงไหนอีกวะ
กูเขียนลงแล้วยังว่า
ก็ยังมาก็แล้วแต่ อีกกูเขียนลงแล้วอีกว่าก็ยังมาก็แล้วแต่ เอาอีควาย
ไม่ว่ากันแล้วแต่แพทย์กันแล้วแต่
เออ วันนี้ก็ซื้อเพลงมันซื้อมาก็แล้วแต่ก็ โอ้กูว่าอย่ามาหลอกอีก
แต่สู้เรามันก็เข้าใจยังไงแล้วมันไปสู้แทงเอา
จักเทือเพลงนี่ก็ว่า กูจะตีกันย้อนเพลงก็แล้วแต่นี่ ตามมันหลอกนะเปลี่ยนซื้อเพลงด่วน
มันมาสิตีกันวะ
เต้นเสือตีตีกัน มึงก็บอกมาทีหลังมึงใส่กูร้องเพลงหยังกูว่าเอามึงใส่กูเต้นเพลงหยังอีบางว่าก็แล้วแต่อ้าวอีควายมึงก็บ้าทีละมึงก็บอกกูมาทีละมึงเพลงหยังก็เบามาอีว่าก็ยังมาก็แล้วแต่เขาเขียนลงแล้วว่าก็แล้วแต่มึงเต้นเพลงไหนก็แล้วแต่ผมว่ากูแห้งศูนย์ขึ้นมาเนี่ยอีนี่ว่าอ้าวมึงก็ขึ้นเสียงให้กูแท้อีเตอร์นะ
เออลูกขึ้นได้มาดิ
เออกูก็ศูนย์ก็ลูกขึ้นหน้า มันก็บอกมามันจะกูเต้นเพลงหยังตีจะกูฟังสัตว์สัตว์เนี่ยว่าก็แล้วแต่เอากูว่าอะไรได้มาเดี๋ยวกูว่า
ลูกเป็นดาวมู ก็แล้วแต่อีกแล้วบ่ได้ว่าเพลงได้ก็แล้วแต่กันยังว่า
อะไรได้มาเนี่ยเออ เออ อ่ะก็แล้วแต่อีกแล้วปะนี่มันก็บอกมาเต้นเพลงหยังก็แล้วแต่ก็แล้วแต่อยู่หันละเอามา
สรุปเลยสรุป
ซื้อเพลงมันซื้อมาก็แล้วแต่
โอ้ย ไปสนะ